ครับ มาอยู่กับรีวิวยูกิแปลไทย อ่ะ deck หนึ่งห้าเก้าสองเนาะชุดจูได Evil Hero สี่โอเค เราก็มาดูว่าการ์ดใบนี้มันให้อะไรมาบ้าง โอเค ใบแรกให้มาเป็นตัว Evil Hero Neos Arc นะ ก็น่าจะเป็นตัวใหม่ของอันนี้เลย แล้วก็มีมาเป็น Evil Hero Dark Knight แล้วก็ Evil Hero Malicious Brain นะ อันนี้ก็ใบเก่าแล้วแต่เก่งอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น E-HERO ธรรมดา อันนี้คือ Sunriser แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น M Hero เนาะ Dark Law การ์ดโบราณละ แล้วก็อันนี้ของใหม่ Evil Hero Inferno Wing Black Fire แล้วก็ใบนี้เป็น monster ที่เป็นฟิวชั่นหมดละ ต่อไปก็จะเป็นลิงละ ก็คือ X Hero เอ่อ Hell Diviner นะหนึ่งตัว แล้วก็มี X Hero Cross Guy อ่ะ อันนี้คือ Elemental Hero Shadow Mist นะ โบราณเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ Vision Hero Increase นะ ตัวนี้ แล้วก็ให้มาเป็น Evil Hero Hellrainer นี่ก็ของใหม่ โอเค แล้วก็เป็น Airman เนาะ Elemental Hero Airman อันนี้ก็คือ เอ่อ D-HERO Brody อ่ะ หรือ Alternative Art ของ Brody เนาะใบนี้ แล้วก็มีเป็น D-HERO Designer Guy นะ ตัวหนึ่งโอเค อันนี้เป็น Vision Hero Ferris แล้วก็มีเป็น Distiny Hero Diabolic Guy เนาะหนึ่งให้มาใบเดียว แล้วก็แน่นอน main หลักของจูได Elemental Hero Neos ใบหนึ่งเป็น Alternative Art เหมือนกัน แล้วก็เออเป็น Vision Hero Vion ตัวหนึ่ง แล้วก็มี Evil Hero Species Necros นะ แล้วก็เป็น Evil Hero Doom Prison อันนี้ไม่เคยเห็นเลยฮะ อ่ะ อันนี้เป็น Evil Hero Toxic Bubble นะ ก็คือเอ่อ Bubble Man ร่างร่างชั่วร้ายเลย แล้วก็อันนี้เป็น Evil Hero เอ่อ Aduster Ghost นะ โอเค อันนี้เป็น Miracle Fusion โซนเวทมนต์กันละ แล้วก็เวทมนต์สนาม Supreme King Castle การ์ดของแก๊ง Evil Hero เนาะ แล้วก็ให้สามัญมาเป็น Forbidden Droplet ใบหนึ่งอ่ะแล้วก็มี Dark Fusion ด้วย โอเค แล้วก็มี Mark Chain นะใบหนึ่ง แล้วก็เป็น Hero Alive หักไหลครึ่งหนึ่งแล้วก็ Speed Hero นะแล้วก็สามัญอีกใบหนึ่งเป็น Call by the Grave นะ โอเค อันนี้เป็นการ์ด E-HERO อันนี้ Evil Hero Assault แล้วก็เป็น Evil Hero Mine อันนี้ Dark Contact นะ เอาไว้ Contact Fusion อ่ะ แล้วก็ของใหม่อย่าง Fusion ที่เป็น Alternative Art ระหว่าง Bird Lady กับ Featherman นะ โอ้ อ่ะ แล้วก็กับดักใบเดียวใน deck เนาะก็คือ Dark Supreme Mercy นะ โอเค ก็หลักๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Evil Hero ของใหม่ที่ที่การ์ดแท้มันออกมาให้เนาะอันนี้ก็เอามาเสริมทับครับ